สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aoyfreestyle สไตล์แม่อ้อยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่อ้อยจะขอมาอัปเดตเพิ่มเติมกับภาพการฟิตติ้งบ่วงวิมาลา และก็ผลงานของสาวน้อยตาคมปูเป้เกศรินทร์กับพระเอกใหม่คนล่าสุดกันค่ะ ก็มีภาพการฟิตติ้งเรื่องบ่วงวิมาลากันไปแล้วนะคะ กับผลงานเรื่องล่าสุดของน้องปูเป้เกศรินทร์ค่ะ ที่ต้องมาประชันบทบาทกันกับมิกค์ ทองระย้า และก็เปรี้ยวทัศนียาค่ะ และสำหรับบทบาทของเปรี้ยวทัศนียานะคะ เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแซ่บมากๆค่ะสำหรับเราหนุ่มๆของออนปริยาค่ะ กับภาพนี้นะคะ ถือว่าเด็ดจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นการหวนกลับคืนหน้าจอช่อง 7 อีกครั้งของณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เห็นภาพจากสายตาหนุ่มๆแต่ละคนแล้วบอกได้เลยนะคะว่าแซ่บมากๆค่ะ เปรี้ยวดูเด่นมีออร่ามากๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านสาวปูเป้ค่ะนอกจากจะเป็นนางเอกเรื่องบ่วงวิมาลาแล้วนะคะ ใน character ค่ะก็น่าจะเป็นสาวที่ใสๆซื่อๆน่ารักน่ารักนะคะ เชื่อคนง่ายก็จะประมาณนั้นค่ะ กับภาพที่ออกมานะคะ น่าติดตามชมกันมากๆจริงๆนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ ทางหน้าจอช่อง 7 SD เร็วๆนี้ค่ะ และสำหรับอีกเรื่องหนึ่งของสาวปูเป้ค่ะ ที่ก็ยังคงเป็นนางเอกละครพื้นบ้านเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทอง ที่เคยพูดกันไปก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะคะสำหรับเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองค่ะ ว่าด้วยเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทอง เป็นธิดางามของท้าวสันนุราชที่ประสูติมาแล้วก็มีดอกพิกุลทองลอยมาจากปากโหรก็ทำนายว่าเป็นเจ้าหญิงที่มีบุญญาธิการสูงส่ง มีจิตใจที่งดงาม ตอนพูดก็จะมีดอกพิกุลทองลอยออกมาด้วย เจ้าหญิงพิกุลทองนะคะ จะมาครองใจพระพิชัยมงกุฎค่ะ ที่จะมาออกอากาศทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 7 SD เร็วๆนี้ค่ะ ต่อจากละครเรื่องพระสุธน มโนรา แต่สำหรับพระเอกเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองค่ะนั่นก็คือพระพิชัยมงกุฎที่มีข่าวล่าสุดก็คนนี้เลยค่ะ พบกับพระเอกใหม่น้องต้นกฤชสรเปรมปรี หนุ่มหล่อดีกรีรองชนะเลิศอันดับ 4 จากสาขาธุรกิจการบินวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สำหรับหนุ่มต้นกฤชสรนะคะ ตอนนี้ก็มีผลงานเรื่องพระสุธน มโนราในบทของกินนอมพยุงธรรม แล้วก็ตามต่อมาด้วยพระเอกของเจ้าหญิงพิกุลทองค่ะสำหรับแฟนๆละครพื้นบ้านก็รอติดตามชมกันได้นะคะ ทางหน้าจอช่อง 7 SD กด 35 เร็วๆนี้ค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับแม่อ้อยด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ